สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียว วันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้าปีหกแปดนะครับผม เมื่อวานนี้สามฮานอยนะ ผมให้เลขเจ็ดนะ ผมให้เจ็ดนะ ผมเน้นปกติกับ V นะ พิเศษนะ ผมว่าไม่น่าจะมาเนาะ นะ ผมเน้นนี่แหละ ปกติกับ V นะ ก็ก็จะเข้าเป็น วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ออกมา เจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดศูนย์ นะ เจ็ดบนเจ็ดล่างเลย นอย V เนี่ย เจ็ดสอง กับ เจ็ดศูนย์ นะ บนล่างเลยนะ มาเป็นรอบสุดท้ายบนล่างเลยนะ ก็ยินดีด้วย ถึงจะเป็นรอบสุดท้ายนะ แต่ว่าผมก็ยังเน้นให้ถูกรอบนะ เน้นให้ถูกรอบอยู่นะ ก็มาตามกันต่อนะ มาตามกันต่อฮานอยนะครับ สามฮานอยวันนี้เด่น เด่นวันนี้ก็จะเป็นเลขสองละกัน เอาสองละกันนะ สอง ห้า สอง สี่ สอง เก้า สอง เจ็ด สอง หก สอง หนึ่ง ตัวกันนะครับ สอง สาม แล้วก็สอง สองอะไร สองแปดเนาะ สองสามกับสองแปดนะ อืม ปากกาหมดละสองแน่นอนวันเนี้ยตัวเน้นก็จะมี สองห้า ตัวเนี่ยนะครับสองห้าสองสี่สองเก้า แล้วก็สองเจ็ดนะครับไม่มีแต่สองศูนย์นะเมื่อวานนี้ออกสองศูนย์ทั้งสองหน่อยเลย คงไม่มาสองศูนย์นะ เอ่อรอบที่เน้นนะผมเน้น พิเศษมากกว่านะวันเนี้ย พิเศษกับ V นะทุกคนปกติ จะจับก็ได้ไม่จับก็ได้นะ พิเศษนะครับพิเศษกับ วี ไอ พี นะ ก็ให้มีสองมาละกันฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ